บ่ได้มีของมีอ้วนบ่ มี ฮะ
บ่ฮู้ เลือกเอาเบิ่งเถอะ
ว่าดอกบักหลายๆก็บ่มีให้มีอ้วนจักดีบ่ เอาตายให้แท้
เขาเออใช่
บ่ หน้าเพิ่นนะ ของไผ
ไปใส่
เขาเออใช่
ไปใส่อยู่ที่
เอ้ยใช่แท้ ฮะเอ้ยใช่อยู่ใช่นะ
บ่จักเอาออกไปอยู่
โอ้
ไม่ใช่อยู่บนไกลๆอยู่
โอ้
อยู่บนเพื่อนปู่
ไปเปลี่ยนทางมาเต้นนั่นสวยนะ
<laughs> สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุโขทุกคน กองข้าวลูกชายเขาอาทิตย์มันเผาให้ คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาสู่น้องบิวรี่ แล้วล่ะบ่ เอาเงินนี่ ไปโรงเรียนนะ เอาบ่เงินนี่ เอาเท่าไดมื้อนี้ 15,000 คือเก่าบ่ ฮะ 15,000 คือเก่าบ่ทิศ เอา เท่าไรซะ เอา ถือเถอะ เฮ็ดอะไร เอาเงินนะ
No, no.
พอแล้วบ่
โอ้ย
เบิดเลยเด้อนี่ นับเบิ่ง คือเบิดละ เอา
ครบแล้ว
บ่ครบก็เบิดเลยเด้อนี่ มีแต่ยาอมนี่ละ
มื้อเรา
ใส่เสื้อ ใส่ชุดพละมื้อนี้ วันพฤหัสบืนวันศุกร์ เรียนอีกบืน เนาะ อีกบืน วันเสาร์ก็พักแล้ว เสื้อกีฬาเพิ่นได้นี่นะ ไปเบิ่งทางลูกสาวก่อน มันเผาไหมใช่ ทิศบ่อยากบ่นี่ จุกใหญ่แท้ เฮ้ย ยังบ่แล้วบ่เฮ้ย ลูกสาวนี่ คือได้อู่งามแท้ว่า เจนนี่นี่ อู่เจนนี่บ่หรืออู่นางวิวนี่
อู่เจนนี่
ฮะ
อู่เจนนี่
เจ้าก็ขี่อยู่บ่นี่
บ่
เอาคือบ่ขี่
ยันพี่
เดี๋ยวน้องเพชรซื้อมาใหม่
โอ้ โอ้ ยันเพซื้อมาใหม่
มันเก่าก็สิขี่ดิ
โอ้ มันเก่ากันจังขี่บ่ลูก ผัดของแม่อ้วนก็ขี่ได้จ้ะ ผัดอันนี้ขี่บ่ได้ ตายบ่คุ้มเลย เอื้อยก็ขี่บ่ได้เนาะ แม่อ้วนซื้อมา เอื้อยก็ขี่ได้ น้องก็ขี่ได้ มีหยังวิวคือหลายแท้นี่ บ่ได้มีของแม่อ้วนบ่ มี ฮะ
บ่ฮู้ เลือกเอาเบิ่งเถอะ
ว่าดอกบักหลายๆก็บ่มีให้แม่อ้วนจักดีบ่ เอาตายให้แท้
เขาเออใช่
บ่ เออ หน้าเพิ่นนะ ของไผ
ไปใส่
ของไทย
ไปใส่อยู่ที่
เออ ใช่แท้ ฮะ ใช่อยู่ใช่นะ
บ่จักเอาออกไปอยู่
โอ้
ไม่ใช่อยู่บนไกลๆ อยู่
โอ้
อยู่บนเพียงปู
โอ้
เปลี่ยนทางมาเต้นนั่นสวย
อยู่เมืองพีนพู้นติ ยังได้ตู้หา 7 โมงครึ่งหนึ่ง จากกัน 7 โมงครึ่งหนึ่ง ทำมาไวซื่อ เออ บ่แดดซื่อๆ ข้าวต้มขนมอันนี้ก็แม่นบ่ลูก ของไผซะ ใช่อันอีหล่าบ่ได้ไปบ่ มันคือไปไทยนำ ไม่ไปนะ มีอ้วนบ่ไป อีหล่าก็บ่ไป เออ ใจเยอะ <laughs> เออ มีอ้วนบ่ไป อีหล่าก็บ่ไปอันนี้ โอ้ เนาะ เจนนี่ก็บ่ไป บิวก็บ่ไป โอ้ย ไปเฮ็ดหยัง โอ้ อู่คือคักแท้เฮ้ย นอนหลับดีอยู่บ่ ดีอยู่ติ เนาะ มีทางแม่นอนกวยแล้วเนาะ นี่ผูกเชือกแด่เบิ่งนี่ เออ โอ้ย มันเผาคือหลายจุกแท้
มีบ่น่ะ มันมาเข้าไปมีบ่
แผนกบัญชีเฮา
ไปดีเด้อ
เป็นได้เฮ้ย สบายดีอยู่บ่ ไปไทยนะ
บ่สบายปานใด
เป็นอะไร
ตาตีตาตั้งมากไป
ฮะ เป็นได้จังว่าตาตีตาตั้งบอกว่าไง
มาร้านเขาปิดเด้อเนาะ หมุนไปซื่อๆ ยังไม่นึงยังปองนึงหมุนมาซื่อๆ
หมุนมา ให้แต่หมุนได้ นั่นแหละ เฮ็ดบ่คือหมู่เนาะ
เกือบไม่ได้นอนไทยเฮ้ย
โอ้ ก็ดีตัว นอนมื้อหนึ่งพู้น โอ้
ไปเลาะงานทาสชั่วโมงหนึ่งได้อันว่านอนไทยติ
เออ ก็ดีแล้ว ได้ไปไทยสองมื้อก็ เกือบที่เฮ้ย นี่แหละข่อยบ่มักเสียดสีสิแหละข่อยนะ เวลาแบบจั่นจ้อสิแหละ ได้อย่างแน่มาของไทยนะ
มาเลิกเนาะ มันก็เป็นร้านที่จะ
โอ้ เนาะ บ่แม่นเสี่ยวเธอได้ติ บ่เงิน ได้อย่างแน่ เกือบได้นอนไทยนะ
โอ้ย จักสิว่าได้หยัง
มันเผานี่มีตู้บ่ซื้อมานี่
บ่แล้ว
หรือสู่เจ้า โอ้ ไปไทยได้มันเผา
อ้าว
ของมีตู้ซื้อมาน่ะ ลูกหนึ่งแป้งกับลูกแหวนเนี่ย เดี๋ยวสิบ่ได้ของเพิ่นนะ
เออ
อะไรเกิดกูอยู่เมืองไหนก็
จุกหน้าบ้านเด้ค่ะ
อันนั้นน่ะเพิ่นให้ไปต้อนให้ครู
โอ้ เพิ่นเอาไปต้อนครู ได้อย่างแน่เฮ้ย มาแต่ไทยนะ ถามได้อย่างแน่
สุดท้ายก็มาซื้อปิ้งไก่ใหญ่ชิโน่นะ มันกินข้าว เจ้ย มันบ่
อันนี้ได้สบายเฉยๆ
โอ้ย ตั้งแต่อันไปรอบก่อนเพิ่น แต่พอน้องบิวมา
เออ พอน้องบิวได้ยังแน่ ไปใช้
ไปน้องบิว
บ่ไปสิเมือตากผ้า แม่บ่ได้ไปเด้อลูก แม่สิเมือตากผ้าซักผ้าให้เจ้าก่อน เออ ไปซักผ้าซักผงซักผ้าให้ลูกก่อน ບໍ່ໄປດອກ ເມືອຊັກຜ້າໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ. ໂອ້ຍ ໃຫ້ລູກຊາຍໄປກັບພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ ບາຍບາຍ ໄປລູກ ຂຶ້ນລົດ ດຽວແມ່ຈ່າຍດອກວັນນັ້ນນະ ຈ່າຍຄ່າຂະໜົມສອງເງິນກ່ອນ. ເຈົ້າກໍໄດ້ນຳເພິ່ນຢູ່ບໍ່ນີ້ເງິນ? ເຈົ້າໄດ້ນຳເພິ່ນຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ? ຍັງຈະຄືຫຼາຍແທ້ນີ້
คนมาจากรถไปแจกคน
ວ່າຊັ້ນບໍ່? ຢ້ານວ່າແຈກຄົນ ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນຄົນບໍ່? <laughs> ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນຄົນບໍ່ເຈົ້ານະ? ໃສ່ຂ້ອຍ ເອີ ນີ້ບໍ່ໝູເດ້ງນະ? ໂອ້ຕາຍ ຂ້ອຍກາຍໄປກາຍມາ ຂ້ອຍວ່າອັນໃດໝູເດ້ງ ພໍຂ້ອຍປີນມາ ເອີ ຈັກແມ່ນ ຂ້ອຍເຫັນໝູເດ້ງນີ້ນະ ວ້າ ຂອງຫຼິ້ນລູກສາວບໍ່ນີ້ນະ ໄປຊື້ຮອດໄທພຸ້ນເດ້ນີ້ກະເນາະເຮີ້ຍ. ຢູ່ຮ້ານອັນ ຢູ່ນີ້ຂ້ອຍກໍເຫັນຢູ່ອັນນີ້ ຢູ່ໃສວ່າ ຢູ່ໄອ້ ຢູ່ຫຍັງວ່າເພິ່ນເຮົາ ຢູ່ສະຫວັນນີ້ນະ. ວ້າ ມີແຕ່ຂອງຫຼິ້ນລູກສາວ ແນວຕິດແຜນີ້ໂພດໂພ ເງິນ ແນວຕິດແຜກັບຢາງກະຕິ້ວ ເຈົ້າເບິ່ງແດ່ ໂພດໂພ.
ทำไมมันรกจังเลย
ແລ້ວກໍໄດ້ໂຕນີ້ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ອັນນັ້ນກໍມັນເປັນແຕ່ເຫິງ.
ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນໄດ້ອັນຮ້ານຄອນຕີພຸ້ນເດ້ນີ້ ມາແຕ່ໄທພຸ້ນເດ້ນີ້.
ມາແຕ່ໄທ ອັນນັ້ນແຫຼະ ພໍ່ມາພຸ້ນນັ້ນແຫຼະ.
ນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່ານະ ປ້າ ອູນີ້ກະ
ໄປຮອດອັນ
ມາແຕ່ໄທ
ຈັກໂມງວະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໂມງ ລືມໄປເທົ່າໃດວະ.
ຂ້ອຍວ່າຄືຊິເດິກຢູ່ໄດ໋ເບິ່ງ.
ແມ່ນ 8 ໂມງແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ໂອ້ ແມ່ເຈົ້າກໍໄປບໍ່?
ໄປ
ລາວບໍ່
ກູບໍ່ເຫັນຄັບ.
ຮະ?
ຫົວລອຍ
ລອຍນະ
ໄປເບິ່ງ ປາວ່າກູຊິໄປເລາະໄປເບິ່ງງານທຳມະດາ ກູບໍ່ເຫັນທາດ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນທາດເຈົ້າ?
ເຫັນ ແຕ່ວ່າຮອດ ບໍ່ໄດ້ຮອດ ຮອບໜຶ່ງຍັງໄດ້ໄປໄຫວ້ທາດໄດ້.
ເອີ
ເຫັນ ມັນເປັນກາງຄືນໄປ ເຮົາໄປຟ້າວເດ້ ຍ່າງ ຍ່າງໄປຕໍ່ເລີຍ.
ມັນຄ່ຳໂພດເນາະ ໄປເນາະ. ແມ່ນມັນນີ້ ອອກແຕ່ພີ້ນີ້ ຈັກຮອດພຸ້ນນະປະມານ 4 ໂມງ. 4 ໂມງຊະ.
ໄປແຕ່ພີ້ນະປະມານບ່າຍໂມງ ບ່າຍ 2 ນະພໍດີ.
ອັນນີ້ໄປ 5 ໂມງ 6 ໂມງ.
ໂອ້ຍ ເຂົາຈົນໄຕ້ໄຟ ອັນໄປອັນວ່າເຮັດອັນວ່າບັດຂາວຢູ່ດ່ານອັນລາວເຮົາ ໄປຮອດດ່ານລາວເຮົານີ້ກໍຍັງອັນ ເຂົາໄຕ້ໄຟຮຸ່ງໝົດແລ້ວ 6 ໂມງແລ້ວ 6 ໂມງປາຍ.
ນັ້ນແລ້ວ ຂ້ອຍຈັ່ງບໍ່ໄປນະ ຂ້ອຍ
ອອກຈາກບ້ານເຮົານັ້ນ
ອີກຢ່າງໜຶ່ງຮູບລີບກໍຍັງບໍ່ມີນະຂ້ອຍ.
ອອກຈາກບ້ານເຮົານັ້ນ ອັນ 5 ໂມງເຄິ່ງ ອອກຈາກນີ້ ອອກຈາກຮ້ານນີ້
5 ໂມງເຄິ່ງ.
ຂຶ້ນລົດແຕ່ຮ້ານນີ້
ໄປຮອດອັນດ່ານລາວກໍ 6 ໂມງ.
6 โมงแล้วกะเพื่อเฮ็ดใบขาวอีก
เพื่อถ่ายรูปให้อีแม่อีกบัดนี้ แม่มีรูปข่อยน่ะมี ข่อยมีแล้ว
บ่ อันถ่ายรูปมันก็บ่ได้เหิงดอก พูดถึงน่ะ เออ แบบ
แต่ว่าเฮาจ้ำหั้นจ้ำนี่
จ้ำ มันเสียเวลาโตนำจ้ำแหละ
ดีแต่ว่าไอ้ดีไปให้ได้ มีแต่ไอ้ดีอันแล่นให้ ไอ้ดีตอนเข้าไปถ่ายรูปนั่น ไอ้เตียงพาเข้า ไอ้ดีจ้ำให้ ไอ้เตียงข้ามมาแล้ว ยังม่อนข่อยมันก็ปิดเอา
เนาะ เออ
ยังหอมนึง ยังหอมนึง เฮ้ย มาแล้ว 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 เด้อ พากันเลี้ยวไว้วะ ข่อยสิปิดร้านใหญ่เด้ แต่บัดนี้เจ๊ใต้หอมมีน้อย เขายังบ่ทันปิด เขากำลังสิปิดอันเนี้ย
เขาก็เผื่อคนข้างซี่แล้ว แบบว่าได้ข้ามมาเลยซี่นะ
ข่อยกับไอ้อันรถข่อยน่ะ รถไอ้นี่น่ะ รถข่อยขี่น่ะ ลากหลังหมู่ชดเลยมา เขาก็ปิดแล้วไปเลย
เพิ่นภาษาคือหมู่ติ
เอ้า 10 โมง 7 นาที
นั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นผัดชลิกแชลกชำอ้ายเพิ่นบ่ได้เด้
เออ โอ้ย มาแต่พุ้นน่ะบ่เห็นฮอดอันว่า
บ่เห็นฮอดรถ
ใช่ บ่เห็นฮอดท้ายรถเขา
เอ้า ข่อยเว้าอยู่ ถ้าได้ไปพอจะเกาะรถไว้ ตื่นเอา ตื่นเอาว่าอยู่ ซั่นข่อยก็ไปแล้ว ข่อยเบิ่งเวลาข่อยก็ฮู้อยู่
เอาแล้ว หั้นก็ได้ว่า พอได้ว่าไปเห็นว่า พอได้หมู่ถามว่าเคยไปบ่ เคยไปอยู่
ไปเทื่อนึง อันนั้นแล้ว อันที่ไปวานนี่ก็ได้ ที่ไปอาทัด บ่ได้ม่วนบ่ได้ยิน เฮือย่อยเฮือย่าง ไปหยัง ไปไหว้ แต่ว่าเว้าง่ายๆซะ ถ้าเฮาอยากไปไหว้ไปซี่นะ เฮาไปแบบบ่แม่นเทศกาล แล้วก็บ่แม่นนั่น เวลาแบบวันศีลหรือวันหยัง เฮาไปแบบว่าไหว้แบบ
ไอ้นี่มาฮอดอันว่าวิดลานลาว
<laughs>
เด้อ ก่อนมาเนาะกู ตาย ก็บ่เคยขับรถไวก็ได้ขับรถไวบาดนี้จ้ะ
โอ้ย ใจหัวติ มาฮอดบ้านจักโมง
มาฮอดบ้าน 11 โมง
โอ้ ก็ว่าแล้ว มันต้องประมาณนี้
มาฮอดพี้มันค่อยขับได้บัดเจอ เขาเงียงเขาหยังมาไกลดี โอ้ย ลงเด้ ลงเด้ ลงเด้
เฮ็ดให้กลัวเพิ่นอัน
คล้ายๆคือแบบว่าแบบ
คือเพิ่นบ่เคยไปไทย อันบ่เคยนอนไทยนี่
บ่แม่นว่าบ่เคยนอนไทย แบบว่าขับรถคล้ายๆคือแบบว่าไปเยี่ยมคนเจ็บคนเป็น ว่าไปเวียกด่วนน่ะนะ เออ มันแบบเวลามันเกินมาเนาะ ชั่วโมงเดียว
นั่นแหละ ข่อยจะ โอ้
ชั่วโมงเดียวก็มันแบบว่ามันหลายคนเด้
ได้ไปช่างคุณนายเพิ่น ได้แต่เลาะนั่นติ
ได้ยังมันเผาอะไรยังวะ จำบ่ได้ เพิ่นชื่อหยัง เออ ข้าวต้มขนมมาตุ้งมาติ้งนำนั่นเลย
ว่าอยู่ไสข้าวต้มขนมมาตุ้งมาติ้งอะ มันเป็นอะไรมาตุ้งมาติ้ง
เบิ่งดูตู้
ตู้นี่บ่ เบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งของไทยก่อน
มันมีแต่หนังกระติ้วอย่างนี้
ยังติ้วหลายเนาะ เบิ่งก่อน เพื่อนข่อยได้หยัง อันนี้ก็แม่นบ่เงินอันนี้ ก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่กะละแมนี่แหละที่แตกต่าง อันนี้ได้เนาะ ที่แบบคิดว่าก็จะเป็นตัวนี้ เสียงก็ยังแหบๆอยู่ ลองชิมเบิ่งก่อน เอาแบบสามสีเลย กะละแม นี่แหละ ข่อยว่าตัวนี้แหละที่หลักๆนี่ เงิน ที่หลักๆนี่ อันนี้แหละข่อยว่า ที่ได้มาเมื่อวานนี่นะ กะละแม เจ้ายังบ่ได้เห็นบ่เดี๋ยวนี้ อันนี้แหละที่หลักๆนี่ กะละแมนี่แหละ ลองชิมเบิ่งแหละ กะละแมนี่
บ่เคย บ่เห็น
อันนี้แล้วเพิ่นเรียกว่าขนมกะละแมนะ
บ่เห็นเพิ่นซื้อ
แต่เก่าสามถุง 100 ได้อันนี้นะ อันนี้ถุงละ 100 ได้นี่ เอ้ย แม่นแหละ ถุงละ 100
ข่อยก็ซื้อถุง จักขนมหยังวะ
จะซื้อบ่นี่
เอาคือเปิดเอง ไผเปิดเอง
เอาไปชู
เอาจ้า
ข่อยสิเปิดแอร์ใช่บ่ ยังเขาเปิดแต่คืนนี่
เอาเข้ามาคือบ่เย็นมันยังจ้ะ
เอามันบ่เย็นแล้ว อีกอย่างหนึ่งเปิดก็บ่ได้อันนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประตูก็บ่ได้ปิด
ทำไมมันเย็นจังเลย
มันเย็นแบบเย็นน้อยหนึ่ง เป็นไง
ไม่ใช่หน่อยเลยอะ
<laughs> กะละแมนี่ <laughs> ก็นึกว่าแอร์นะ <laughs> มีแต่อันนี้แหละนี่
ไปได้ขนมมา
ได้ขนม
ขนมหยังวะ
ขนมข้าวโกบบ่
ที่บอกว่าเพิ่นขายปลาหมึก
ยังเฮ้ย
ขนมโขบขนมหยังนะ <coughs> ไปได้สองถุง ถุงหนึ่งกับถุงละ 100 ถุงหนึ่งน่ะบ่ฮู้ว่าถุงเท่าไหร่
บ่
แล้วขนมมันว่าเป็น เอิ้นขนมอิหยังวะ ขนมนางเผิ้งเลย ขนมใส่กาบใบนะ
ขนมนางเผิ้ง
สอง
บ้านเฮาบ่มีเด้อ
บ่มี
ข่อยไปธาตุเมื่อวานนี่ข่อยบ่ได้หยัง ซื้อลูกชิ้นนั้นกิน แล้วก็ได้ขนมข้าวกบ
กับได้
บ่แม่นนะ ตลาดดงข้าวกบ มะม่วง
มะม่วง
เมืองไทยอยู่
เมืองไทย
เออ
จะได้หยังล่ะ
ได้ของไทยบ่เป็นหยัง อันนี้พร้อมได้เนาะ ของไทยเนาะ
มันรีบเลย มันแบบฟ้าวเลย แบบเดียวเห็นหยังก็เฮาบ่จักความซื่อนะ
ข้อยก็บ่จักความเบิ่ง
มันแบบไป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 เลยหั้นนะ
เออ
เฮามีเวลาที่สิว่า เออ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ก็คือสมมุติว่าเฮาไปเนาะ ถ่ายของถ่ายคลิปมันนะ รูปหนึ่งเฮาบ่ได้ เฮาไปนะ
นั่นแหล้วข่อย บ่มีข่อยถ่ายรูปให้บ่ได้นะ
แต่บ่ได้หมายถึงว่าไปแล้วต้องว่าได้รูปเนาะ
โอ้ มันต้องอยากได้เด้ บ่มีรูปบ่ได้ฮู้ได้ว่าไปนะ
เป็นได้
สำคัญเลยรูปนี่
มันแบบ ตอนแรกมันเห็นพี่นางถ่ายให้กับพี่นางถ่ายคลิป บัดกล้องข่อยมืดคลืออยู่ก็เลย
เออ
ไปไป มีแต่ป้าผิงได้ไปยืน ไปถ่ายให้นี่
<laughs>
2 บาท
โอ้ย อยากหัวท่าเว้ย ยังไงอยากหัวท่าถ่ายรูปเลย
เอ้า ไปยืนสิ ไปยืนบนต้นท่าทางยาน เนาะ พากันยังชะดา ชะดามา
บ๊ายบาย เอาแบบรีบๆ นั้นนะเดี๋ยว <laughs> เอาแบบรีบๆ เลยนะเดี๋ยวเนาะ อันบ่ได้มีแบบว่าสำรองสำรองเลยนะเดี๋ยวเนาะ แบบว่าสิบิดสิเบี้ยวก็อยู่ในสองรูปนั่นนะเนาะ
ข่อยกำลังว่าสิไปยืน
เห็นคุณนายเพิ่นเอาลงนะ แบบว่าบ่ได้รูปแบบเต็มโตหรอก ไล่แต่ว่าถ่ายเองก็แหละ โซฟี่อะแหละ
เอาถ่ายกับอันว่าทั้งคลิปนำเลยเลยนะ แต่ว่าถ่ายคลิปไปสิแล้วเขาจำเอารูปไปนำเลย
ว่าแล้ว อันเพิ่นก็ชวนข่อยไปนำๆ บ่แม่นหยังล่ะ เอิ้นว่าถ่ายรูปบ่ได้อย่างเงี้ยนะ แบบว่าเขามีสองเครื่องเด้เนาะ
ข่อยบ่งาม
ไปก็ได้ บ่ไป อีกอย่างหนึ่งถ่ายคลิปข่อย ว่าพื้นถ่ายคลิปข่อยกะลงบ่ได้ ลงบ่ได้ ยังหมู่ลงได้ แซวตัวลงบ่ได้ เพราะหยัง ตัวบ่มีเน็ต
ข่อยไปมันสิได้เห็นเน็ต
ตัวบ่มีเน็ต บ่มีหยัง สิเล่นติ๊กต็อกก็เล่นบ่ได้
ไอ้นี่ว่า ตอนแรกคิดว่ามาค่ำอยู่ คิดว่าอยู่ใกล้ๆ หั้นนะ คือสมมุติว่า เอ้า ข้ามฝั่ง
ข้ามไปก็ฮอดโลดตินะ
ข้ามฝั่งไปแล้วประมาณแบบว่าไปฮอดเซโน ไปฮอดแถวบ้านพีนี่ก็ประมาณ
ฮอด อันนี้ข้ามไปได้ไกล
ไปฮอดพุ้นก็
มันคนละอันจังหวัดได้บ่เนาะ
คนละจังหวัดกันเลย
จังหวัดนครพนมกับจังหวัดมุกดาหาร เพราะว่าถ้าเฮาขี่เรือไปนะ เออ แม่น ขี่เรือไป ผัดเฮาไปทางพี้แม่นบ่ แล้วก็
อันนี้แบบ คิดว่าอยู่ใกล้ๆ เด้ คิดว่าอยู่ใกล้ๆ เด้
เพิ่นละถ่าอ้ายเพิ่นติ มันก็
เอานัดกันว่า 3 โมง สุดท้ายมาฮอด อันออกจากเฮือนนี่แม่น 5 โมง
5 โมง เห็นเพิ่นโทรหาข่อยอยู่ ว่าอาบน้ำแล้วก็มาแล้วเด้อเพิ่นน่ะ
ข่อยอันเห็นว่าพี่นางกับน้องฮู้บ่ว่าข่อยได้รูปใด
รูปใด
ได้รูปเดียว ไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำ ข่อยยืนเฮียงกัน บ่ได้ถามเขาเจ้ายังเข้าอยู่ ยัง อันนั้นพี่นางยืนสิ ให้ข่อยยืน ยืน ยืน อันนั้น
<laughs> เฮ้ย ช่าง เฮ็ดหน้า สอนก็เฮ็ดหน้าดีๆ อยู่ โอ้ย จะเกิดอะไร โอ้ย สิแหละ อันไปแบบรีบๆ นะ ข่อยฮู้ฮอดชะตาว่า แล้วข่อยฮู้ว่าไอ้เจนนี่บ่ไปแล้ว ข่อยยังบ่ไปแล้ว อันที่ไปตอนแรกก็คิดว่า เออ แบบย่านเพิ่นยากเพิ่นหยัง อุ้มเจนนี่ช่วยเธอดอก
อันนี้ในเตียงชวนเราไปบ่ บัตรมีบ่ บ่มีว่ะ บัตรอันน่ะประชาชน บัตรอีหยังก็บ่มี บ่ได้เคยได้เทื่อ บ่เคยไปไสว่ะ บ่ได้ว่าคิดได้ไปนะ จน 3 โมง 4 โมงยังนอนขาไขว่ห้างเอาเจนี่เฉย
เออ
เออ บ่ได้เราไปดีพี่นางมีมาบัดนี้
เออ
ก็ไม่ดีมาเลยว่าไปบ่นะ ก็เลยว่าบ่เคยเห็นนี่ เออ เมื่ออันว่าสำมะโนก็เลยถามว่าสำมะโนไปได้บ่ ได้
เออ
เคยเห็นจักเทื่อก็เลยเมือเอา
ก็เลยเมือบัดนี้ ก็เลย
เมือเอาแล้วบัดนี้
แม่อยากไปนำบัดนี้
เออ คิดว่าอีแม่ไปนา แต่เมือบัดนี้นอนอยู่เฮือน ไป ไปธาตุพนมอะ ก็เลยว่าหยอกเราไปบ่นะ เออ ไปอยากไปอยู่นะ บ่เคยเห็นจักเทื่อนะ อันนั้นก็บ่ได้ฮู้จักอีกได้ว่าร้านสิปิด 10 โมง
<laughs> เออ เราก็บ่ฮู้แล้วเนาะ เราก็ไปนำแบบว่าความคิดของคนแบบคนนั้น อันนั้นทำติ
คนแบบว่าเราอยากไปวงไปไหว้ทงไหว้ เออ แหละแบบว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ไปแบบแล่นมาได้บ่ ไปชวนเราแบบแล่นนะเนาะ
เอาแล้วหั่นก็ได้
อ่ะ เห็นแล้วเด้เนาะเฮ้ย
เห็นแล้วเด้ ก็เว้าซื่อดอก แต่ว่าเฮาหมายความว่าแบบเฮาฟ้าวอะนะ
เออ พูดถึง
แต่ว่า
อันไปก็บ่ได้ว่าอยากได้หยังดอก ไปเห็น
ต่อให้เฮามีเวลาก็บ่ได้ซื้อหยังหลายมากมายดอก แค่แบบว่าเฮาบ่รีบในใจซื่อ
แม่น ข่อยก็เคยเห็นแต่ข่อยก็ได้บ่อยากชวน อาบน้ำแล้วอะไร คิดแล้วคิดอีก พอฮู้ว่าเจนนี่บ่ไปแล้วเว้ย สิไปเฮ็ดหยังวะ ปฏิเสธแบบบ่สนเลย
สิเอาไปนำ เจนนี่เอาไปนำ เป็นหยังวะ เดี๋ยวเพิ่นว่า มีตู้ก็มา 5 โมงพอดีแล้วอะ ถามมีตู้มาในห้องวานนี่ก็ได้
ตู้ก็ไปธาตุเนาะ
มีตู้แล้วก็ไปหลายคน ถามผู้หนึ่งยังผู้หนึ่ง ถามผู้หนึ่งยังผู้หนึ่งแล้วอะ
อ่ะ โอเค สะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฟังกันเรื่องเพิ่นไปไทย บ่ได้ไปนำเพิ่น เพราะว่าเพิ่นชวนอยู่ สาวทองเมื่อยวานนี่ สาวทองก็ไปธาตุโพนเนาะ ก็เลยเมื่อย
อยากไปนำซั่น
กลับมาก็เลยเมื่อย
เขาได้ของไทยบ่ได้นำเขา
ย่าแหละ
เขาของเขาไทยเด้
ย่าเพิ่น เดี๋ยวข่อยสิกินดอกมันเผาไทยนะ โอเค สะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็โทรชวนจนอาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็เลยแบบ อีกอย่างหนึ่งหลานสาวก็ไห้นำหลัง
สิบ่ไปแต่ตะกี้นะ
เออ เพิ่นก็โทรไปว่าถ้ามานั่นมาฮับแน่เพิ่นว่า ก็เลยว่าบ่ไปดอกว่ะ ก็เลยปฏิเสธเลย อีกอย่างหนึ่งน้องเจนนี่ก็บ่ได้ไป น้องวิวก็บ่ได้ไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยสาวทองก็เลยปฏิเสธบ่ได้ไป เพราะว่าเมื่อย มาแต่ธาตุโพนแน่ อย่างหนึ่งน้องวาสนาเพิ่นก็ไห้นำหลัง ก็เลยอีโตนเพิ่น ก็เลยบ่ได้ไป โอเค จากคลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ มาต้อนของไทยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเลยเด้อ สบายดีและสวัสดีวัดทุกคนทุกคน